สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 354 นะครับ มีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษ 2 รายการนะครับ 21 กับ 22 นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับชมคลิปนะนี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับบ้านมุงพระเครื่องนะ ปึ้งเข้าไปลายชื่อหมูนะครับ แอดไลน์นี้เลยนะเบอร์โทรนี้ก็เลยนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับตี 4ถึงตี 5คลิปเช้าบ่าย 2ถึงบ่าย 3เป็นคลิปเย็นนะครับคลิปบ่าย ส่งทุกวันไม่เกินบ่ายโมงนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับ ถ้าผมไลฟ์ผมส่งทุกวันเลยนะครับ ไม่มีพักของไว้ก่อนนะครับ นอกจากลืมนะครับ แล้วก็ ลืมเริ่มดีกว่า รายการที่1นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นหลังยันนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ คาดว่าอย่างนั้นนะครับ รายการที่1นะครับ รายการที่2เป็นพระเนื้อผงนะครับ แบบนี้ครับ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนท่านนะ รายการที่2นะครับ รายการที่3เป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับ เป็นเนื้อใบลานนะครับ คาดว่าจะเป็นอาจารย์เปลืองนะครับ อาจารย์เปลืองนะครับ นี่นะครับ วัด ทางพิจิตรนะครับ บางคาหรือท้ายน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับจำไม่ได้นะครับ รายการที่3นะครับ รายการที่4เป็นรูปเหมือนนะครับ เป็นเนื้อดินผสมผงหรือว่าเนื้อผงเนื้อดินอะไรสักอย่างนี้นะครับ เขียนด้านหลังว่าเป็นหลวงพ่อทบนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เลี่ยมพลาสติกมานะครับ รายการที่4นะครับ รายการที่5เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่นะครับขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับ พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่พระขุนแผนนะครับ นี่นะครับ รายการที่6เป็นเหรียญนะครับ เหรียญช้างนะครับ เป็นพระสมเด็จนเรศวรนะครับ เป็นเครื่องราชนะครับ แต่ว่าสภาพผ่านการใช้นะครับ อันนี้เขาเจอในน้ำนะ เขาเจอในน้ำมานะครับ รายการที่6นะครับ รายการที่7เป็นพระเนื้อดินนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ หลวงพ่อลีหลังยันดวงนะครับ วัดอโศการามนะครับ รายการที่7นะครับ รายการที่7 รายการที่8เป็นเหรียญนะครับทองแดงรมดำนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เหรียญสวยๆดำๆเลยนะครับ บล็อกผมแยกไม่เป็นนะครับ นี่นะครับ รายการที่9เป็นเหรียญลูกไข่นะครับเหรียญทองแดงนะครับด้านหน้าเขียนหลวงปู่อ่อนนะครับ ปี18นะครับ เหรียญปี18นะครับ ผมได้มายังไงผมก็ไลฟ์ไปอย่างนั้นนะข้อมูล บางอย่างก็ดูตามเหรียญนี่แหละครับเป็นอะไรยังไงแยกอะไรไม่เป็นนะครับ รายการที่10เป็นพระ นางพญานะครับเลี่ยมกรอบสเตนเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับด้านหลังมียันผมก็ไม่ทราบที่ไหนนะครับเนี่ย เลี่ยมเก่านะครับเลี่ยมเก่านะครับนี่ รายการที่10รายการที่11เป็นพระ นางพญานะครับเป็นพิมพ์ลายสายรุ้งนะครับหลังยัน5นะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงอันนี้เขาเรียกกันเป็นหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่11นะครับ ออกผงน้ำมันนะครับ รายการที่12เป็นพระเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ด้านหลังเขียนวัดอะไรนะเดี๋ยวดูที สร้างอุโบสถวัดทรายทองนะครับเขียนไว้อย่างนั้นนะ ปีอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับเขียนตามหน้าเหรียญอย่างเงี้ย การที่12รายการที่13เป็นพระลีลานะครับ ลีลาเม็ดขนุนนะครับ กำแพงเพชรนะครับนี่รายการที่13นะครับ รายการที่14เป็นพระขุนแผนนะครับปั้นกลางนะครับมีกระเทาะมุมนะครับด้านขวานะ นี่นะครับเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับ พิมพ์หน้ามงคลนะครับหน้ามงคลเล็กนะนี่นะครับ รายการที่15เป็นพระรูปหล่อนะครับ เขียนว่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะเป็นวัดดอนยะหอมนะครับอันนี้นะเป็นรูปหล่อทองแดงรมดำนะครับ วัดดอนยะหอมนะครับนี่การที่15นะครับ รายการที่16เป็นชินเขียวนะครับเป็นพระ สภาพผ่านการใช้นะครับผมดูว่าเป็นพระร่วงนะสภาพผ่านการใช้มาหนักมากเลยนะครับ สึกแล้วครับสภาพสึกเลยนะครับรายการที่16เป็นชินเขียวนะครับ มีปานดำขึ้นนะครับแต่ว่าสภาพสึกมาก รายการที่17เป็นพระชินราชนะครับ แต่เป็นพระเนื้อชินนะครับออกกุไหนอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้นะครับนี่ ชินราชหรือชินสีสักอย่างเนี่ยนะครับ การที่17นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ ค่อนข้างบางนะครับรายการที่17นะ รายการที่18เป็นรูปหล่อนะครับทองเหลืองนะครับ ด้านหน้าเขียนหลวงปู่ดูลอุดกิ่งนะครับ มีเขียนว่า96ที่อุดกิ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองลมดำนะครับหลวงปู่ดูลรายการที่18นะครับ รายการที่19เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพัดยศนะครับพัดยศคู่นะครับหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับ โพทะเลพิจิตรนะครับเป็นเหรียญค่อนข้างโตนิดนึงนะครับเป็นเหรียญกระไหลนะครับเหรียญกระไหลเลี่ยมพลาสติกมาเลยนะครับนี่รายการที่19นะครับ รายการที่20เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ ผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่20นะครับครบ20รายการนี้20รายการนี้องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการที่21นะครับเป็นผ้าเนื้อดินนะครับ ทางเหนือนะครับเรียกว่าพระสิกขีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมรู้มันยังไงผมก็บอกไปอย่างนั้นนะไม่ได้ถามใครนะครับจำเอาเอง เป็นพระสิกขีนะครับลำพูนนะครับ อันนี้ผมเอาที่300 บาทนะครับรายการที่21เป็นรายการพิเศษนะครับ แล้วก็รายการที่22ก็เป็นรายการพิเศษนะครับเป็นกำไลเก่านะครับ มียันนะครับเป็นทองเหลืองนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของกำไลนะครับ นี่นะครับ3 นิ้วกว่าๆเลยนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับนี่นะครับ ก็มียันนะ สองฝั่งเป็นกำไลโบราณทองเหลืองนะครับ เป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่มีอักขระเต็มเลยนะครับนี่ ผมไม่ทราบนะครับนี่ผมเอาที่300 บาทนะครับ เป็นกำไลนะครับ ชื่อดีอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นขาดทุนนี่จะไม่ดีนะครับนี่เป็นกำไลนะครับ รายการที่22ผมเอาที่300 บาทนะครับครบ22รายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ